ไม่ลูกแกร้อนมากแกดูลูกแกแดงเหงื่อเต็มตัวน่ะไปจับดู
ร้อนเหรอ เราก็ช่วยเขาได้แค่นี้จริงเพื่อนอ่ะ เอามดออกให้เขาเนาะเราไม่มีตังค์พาเขาไปหาหมอแล้วนะสภาพเขาก็ โบยังนึกว่าเขาตายเลยเมื่อกี้เนี้ยเนาะ
เออเหมือนตายเลยอ่ะ
เขาแบบนอนหายใจรวยรินเนี่ยแล้วพาเขาไปตรงหลบแดดแล้วเอามดออกให้เขาเมื่อกี้นี้ คือ ก็ช่วยไม่ให้เขาทรมานให้เขาไปอย่างสงบเหมือนกันเหมือนเขาแบบ อันนั้นละ ไม่น่าแบบเจออะไรแบบนี้แต่ก็ ถือว่าช่วยเขาได้แค่ที่ช่วยอ่ะมีตรงไหนอีกไหมโบ
ไม่รู้ต้องเราดูข้างนอกปะ
ไปอ๋อแล้วเราเมื่อกี้เราไม่ได้ไปไหว้ พระแม่จามเทวีเห็นไหมตรงหน้าโบสถ์อ่ะ
ไปเดี๋ยวปะ
เราเอาเขาไปหลบแดดตรงใบเสมาคู่นะ
เอา
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวย โหวิ่งเล่นสนุกมาก โหเมื่อกี้มดออกมาเป็นร้อยเลยอ่ะเพื่อน เหมือนมดเหมือนมดมันรู้นะว่าแบบเขาก็จะอะไรนะป่ะเนาะคือเขาค่อยขยับไม่ได้อ่ะ หรอ พี่เขากำลังเหมือนซ่อมแซมอยู่ เขาปิดนะอันเนี้ย หอบอลองไปเปิดแล้วเปิดไม่ได้ใช่ปะเข้าไม่ได้เนอะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระแม่จามเทวีกันนี่ พระราชานุสรณ์ พระนางจามเทวีจริงๆอยู่ที่ ต่อเคยไปบวชที่วัดที่ลำปางนะ พระแม่จามเทวีนี่เขาอยู่ที่ทางภาคเหนือเราก็เป็นคนเหนือ
พระนางเจ้า
พระนางเป็นกษัตริย์ไงกษัตริย์หญิง
นั่งลง
ของทางภาคเหนือนะ
นั่งอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อนี่เพื่อนๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวไหว้ก่อน ตอนแรกเรานึกว่าองค์ใหญ่นะเนี่ยเราแบบดู ในคลิปก่อนมาดูเหมือนพระแม่พระนาง อ๋อส่งซ่อมเหรอครับอ๋อองค์ใหญ่จริงๆอยู่ตรงนี้อ๋อครับพี่ ก็ว่า อ๋ออันนี้เป็นองค์แบบองค์จำลองใช่ไหม พี่ก็นั่งทำส่งซ่อม เอาไว้ไว้หลังมาไหม อ่ะไหว้อันนี้ก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอนะคะ
ยาเทวีจามะเทวีนามิกาอภิรูปาอโหสิ ทัสสนียา ปสาธิกาพุทธสาสเน จะอภิปสันนา สาอติเต
ระวังสิเดี๋ยว
เมตา ยะ
ท่านตีนะเห็นไหม
เจวะ ธัมเมนะจะหิ ลิปุญชยะ ทานิยา ลัชชัง กาเมสิหลิปุญชยา ชยนะคะละ วาสีนังปิ มหันตัง หิตะสุขังอุปาเทสีอหังปสันเนนะ เตตะสาตังวันทามิ